เพื่อนๆเคยมีสถานที่ในความทรงจำไหม สถานที่ที่ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน ภาพเหตุการณ์ต่างๆก็ยังคงชัดเจนเหมือนเกิดขึ้นเมื่อวานอะ
When I go,
สมัยก่อนผมเรียนอยู่ที่นี่แหละเป็นที่ที่ผมเติบโตมาให้ผมเป็นผมในวันนี้ ผมก็เรียนตั้งแต่อนุบาลเลยยันม.ปลายมีเกเรบ้างตั้งใจเรียนบ้างแต่ส่วนใหญ่ช่วงหลังก็จะเกเรซะส่วนใหญ่
Oh, when I go,
ก็ไปกับเพื่อนอะ นั่งมอไซค์ของเพื่อนไปตรงบึงด้านหลังตรงเนี้ย แต่ต้องไปช่วงเย็นๆค่ำๆนะไปเร็วจะมีป้าๆมาออกกำลังกายกัน
This was for lucky stars they never seem low.
แล้วก็ไปกินนี่ หมูนุ่มร้านตามสั่งประจำจริงๆอ่ะร้านมันชื่อว่าหมูนิ่มแต่เพื่อนๆอ่ะชอบเรียกกันหมูนุ่มหมูนุ่มหมูนุ่มก็เลยเรียกตาม
I won't have to worry about the things I left
ถ้าพูดถึงเรื่องความรักนะผมก็มีรักแรกที่นี่แหละครับ เราก็เป็นเด็กอ้วนอะเนาะชอบเพื่อนสนิทสมัยก่อนไม่กล้าบอกชอบเขาแต่ตอนนั้นน่ะม.3 เขาจะย้ายโรงเรียนแล้วเราก็ซื้อกล่องเพลงให้เขาแทนคำบอกชอบทั้งหมดของเรา จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่เคยบอกชอบเขาเลยนะแต่ก็เป็น puppy love แหละ สวยงามดีแหละมั้ง เวลาอกหักเนี่ยผมไม่เคยอยู่คนเดียวเลยนะก็อยู่กับเพื่อนๆตลอด นั่งอยู่ตามร้านตรงศูนย์อาหารบ้างคาเฟ่บ้าง ไม่ก็ตรงข้ามโรงเรียนนี่แหละ แต่ร้านพวกนั้นมันก็ปิดไปหมดแล้วล่ะ ทุกวันนี้เวลาที่ขับรถผ่านอ่ะก็รู้สึกทุกครั้งเลย ว่าต่อให้ไม่มีร้านแล้วอ่ะแต่มันก็ยังมีความทรงจำอยู่ ทำให้รู้สึกว่า ที่นี่แหละที่กลับมากี่ครั้งกี่ครั้ง ก็ยังรู้สึกอบอุ่นอยู่ทุกครั้ง ถ้าเป็นไปได้อ่ะ ก็อยากจะกลับไปใช้ชีวิตโง่ๆแบบไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยเหมือนกันนะ แบบเรียนเล่นกินนอนวนไปอย่างเงี้ย มันช่างเป็นความทรงจำที่ มีค่าแล้วก็ชวนให้คิดถึงจริงๆ แล้ว สถานที่ในความทรงจำของเพื่อนล่ะ คือที่ไหนกัน?